เจ็บจัดเลยเออ ไปมาถนนถนนถนน ถนนถนน
เอา
อุ้ยเจ็บมากพี่
Marked a location.
เออ
ริมน้ำริมน้ำ
น็อกหนึ่ง
เอ้า อะไรพี่พี่ไหมได้หมดเลยอะไรครับเนี่ย
ไปฟาร์มในเมืองไปเลยได้พี่ฟาร์มโกดังกับริมน้ำ
ได้พี่ได้ บ้านหลัง
โอเวอร์แน่เลย
บ้านอย่างนี้เปล่าเนี่ย
Watch out!
เฮ้ยหลังคาหลังคา
จะโนเปิดนอก ตามนู่นหน่อยพี่ โอ้ย
ดึงได้ปะ
นู่นแอบอยู่
เฮ้ยเฮียร้อยนัดโปรเปล่าวะ
ไม่โปพี่ไม่โป
ไอ้บ้าไปอยู่หลังหินนะ
เน็ตขึ้นไปเลยพี่ไหม
เฮ้ย
สวย
โดนโดน
ไปไปเอิญนั้นเอิญนั้นเอิญนั้น
บัตรมาพี่ขวาซ้ายมือ
เออเดี๋ยวจัดการเองไปเลยไปเลย
Marked a location.
ใจเย็นพี่ไม้พี่ไม้รอนู่นหน่อย
โอเคโอเคโอเครออยู่รออยู่
มีตกกล่อง airdrop กล่อง airdrop
มันขึ้นบ้านแล้ว พี่ไม้มา อยู่ในห้องเล็กนี่เลยแน่เลย
แต่เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กอยู่เปลี่ยนแม็กอยู่
เอ้า อะไรพี่พี่ไม้ได้หมดเลยอะไรครับเนี่ย
ใจเย็นๆ bro ใจเย็นๆ bro
โอ้ จบแล้วจบแล้ว
เนี่ยพอพี่ยิงไม่ไม่ยิงช่วยก็บนอะไรเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
จบแล้ว
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
<laughs>
ตูม ไอ้เหี้ยเดินดิ ข้างข้างโกดังข้างโกดัง
มาเด้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
มันมัน
หลังคาหรือเปล่าวะโคตรเสียวเลยระวังหลังคาด้วยนะ เฮ้ยมี
บ้านบ้านนี้บ้านนี้
มันโยนระเบิดนู้นมันโยนระเบิด อุ้ย ไอ้เหี้ยนอนต่อหน้ากูเลยกูตกใจหมดเลย
หมดยัง
นี่ตัวเดียวพี่ตรงเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนายมามานอนคนเดียวอย่างเงี้ย
เหรอเพื่อน
โหลโหล โอ้เราตกใจหมดเลยเพื่อน คนไทยเปล่าเนี่ย เฮ้ย
ไม่ตอบกูเผานะบอกเลย
<laughs>
เฮ้ยมีอีกพี่
ยิงกูอยู่ไหนปะ
บ้านบ้านหนูบ้านหนูบ้านหนู อุ้ย สวยหมด เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนเผื่อเผื่อมี ไอ้เหี้ยนอนต่อหน้าอีกแล้ว
เฮ้ย มามาพี่ไม้มา
ได้ครับได้ครับแป๊บนึงนะ บอทนะ
อ้าวน็อก
เอาโดนแฟดใครเนี่ย เคลียร์แล้ว
อุ้ยพี่ไม้ลงมาเออสวย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง น้องน้องน้อง หมดหมดหมด นูใจเย็นนะระเบิดมีนะพวกนั้นเยอะเลย
โหโดนโดนมันโดนระเบิด
โดนระเบิดนก วิ่งได้ไหมพี่
เฮ้ยโดนโดนโดน
สวย
เข้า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 
เข้าเลยเข้าเลย เฮ้ยตรงนี้ก็มีนู้นนู้นเอาฝั่งนี้ก่อนเอาตัวใกล้ก่อน
เฮ้ยหลังนี้มี
ไอ้เหี้ยนอนรอเลยอะตัวเนี้ย
ตายตาย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง น็อกน็อกน็อก หน้านุหน้านุ
เจ็บแล้วพี่ ทำไมต้องกูด้วย
เออ มันต้องอย่างนี้
โดด
โดดโดดโดด ทางนี้ทางนี้ทางนี้เจ็บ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 ไม้เจ็บเจ็บเลยเจ็บเลยเล่นเลย เจ็บจัดเลยเออ ไม้มาถนนถนนถนน ถนนถนน
เอา
อุ้ยเจ็บมากพี่
Marked a location.
เออ
สวย เจ็ดหกสองมันประมาณสามสี่เมตรเองมั้ง
หึหึหึ
กับแบบว่าตีโค้งสวยๆอ่ะเมื่อกี้ไอ้สัตว์ไอ้ลูกโค้ง
<laughs> พี่ไม้เจอบอทป่ะพี่ อะไรซุ่มโว
เจอไอ้ ไอ้เจอไม่ว่าแต่วิ่งอยู่นี่ดิยิงเรียบร้อยเลยพวกหันมาแตก
ไม่มันว่ายน้ำไกลมากเลยพี่ ตายเลย โอ้โห หลบลงรถแล้ว
นูเนตไปนะ
หน้าพี่มาแล้ว ริมน้ำริมน้ำ
น็อกหนึ่ง
นกเข้าวงนกเข้าวง